สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังจะตัดอ้อยเบลลี่พุดด้านะครับ อ้อยเบลลี่พุดด้าก็เป็นอ้อย เคี้ยวนะครับ อ้อยเคี้ยวควันของประเทศ อเมริกานะครับ เป็น อ้อยเบลลี่พูด้าฮาวายนะครับ จากเกาะฮาวาย เป็นอ้อยนำเข้านะครับ ก็ วันนี้มาตัดอีกหนึ่งลำนะครับ มีคนสั่งซื้อเข้ามานะครับ ส่วน ก็จะเหลืออยู่ประมาณ7ลำ7-8ลำที่เป็นลำโตที่ตัดได้นะครับ ก็ กอแรกนี่หมดแล้วนะครับกอแรกนี่หมดแล้ว หน่อก็ขึ้นมาแล้วครับนี่กอแรก หน่อรุ่น2ขึ้นมาแล้ว อันนี้กอที่2นะครับเพิ่งตัดหมดไปก็หน่อก็จะขึ้นมาอีก อันนี้เป็นกอที่3นะครับ ที่จะตัด ก็ตัดหมดไป1ลำแล้ว ส่วนกอที่4ผมก็ตัดไป1ลำแล้วเหมือนกันนะครับกอที่5ก็เหมือนกัน แต่กอที่3เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะเอาออกอีก1ลำนะครับ นะเดี๋ยวผมเลือกลำนี้แล้วกัน เอาลำนี้แหละเพราะว่า มันประมาณ นับตา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 17อยู่ในยอดนี้แหละครับนี่ เยอะนะครับ ก่อนเดี๋ยวตัดลำนี้ นะครับ ตัดเลยเหมายกลำครับเหมายกลำจะได้ไม่แพง ผมขายไม่แพงนะครับ ขายราคาเหมายกลำไปเลย เดี๋ยวนะเอาฝั่งไหนดีวะ ได้อยู่ได้อยู่ฝั่งนี้ได้อยู่ แย่ไปฝั่งนี้ โอเคเรียบร้อย นี่ครับ นี่ ได้แล้ว อ้อยเบลลี่พูด้านะครับ ลายสวยครับลำนี้ก็สมบูรณ์อยู่นะครับ ได้หลายข้อตา ขายยกลำไปเลย โอเคนะครับ เหลืออยู่กี่ต้นเนี่ยเหลืออยู่กี่ลำลำใหญ่1 2 3 4 5 6 7 8 8 7นะ7ลำ7ลำครับ ลำใหญ่ๆเหลืออยู่7ลำ กอแรกไปแล้วกอที่2ไปแล้วกอที่3เหลืออยู่1ลำนะครับ ที่สมบูรณ์ใหญ่ๆโอเคนะครับ เหมายกลำไปเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ